ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็สิมาฮอดหน้างานแหน่แต่เช้าแหน่ครับ ฮอดหน้างานแต่เช้าแหน่ เพิ่นว่าจ้างให้มาขุดหลุมครับ ขุดหลุมจักแม่นหลุมอีหยังหั่น อันนี้ก็บ่ทันได้ฮู้จักครับ รถแมคโครเพิ่นสิขุดหลุมอีหยังก็บ่ฮู้จัก เอ้า มันคือจืดแท้นะ นี่ครับ จังหวะฝนตกพี่น้อง ฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พายุคือสิเข้าเนี่ยแหละ เอา เดี๋ยวตามแมคโครไปอีกทีหนึ่งครับ ตามแมคโครไปเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิให้ขุดหม่องใดครับ เอาครับ อันนี้รถแมคโครเฮาก็ โอ้ ลงมือทำงานครับ รถแมคโครเฮาลงมือทำงาน เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ นี่ครับ เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ให้รถแมคโครโกยดินเข้าครับ โกยดินเข้าอาคารนี่ ผมก็มายืนถ่ายทำก็รู้สึกว่าสิเกะกะเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ <laughs> ส่วนไม้ส่วนไร แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ขออนุญาตแล้ว นี่นะครับเนาะ บริเวณพื้นที่บริเวณโดยรอบพี่น้อง เพิ่นสิว่าสิแม่นเฮ็ดสระน้ำครับ แต่ว่าไอ้สังหลังสิงเลงกันนะ ผมบ่ฮู้จักว่ามันอีหยัง ถ้าแม่นผมเดาก็น่าสิเป็นน้ำพุ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้จักคือกันพี่น้อง ตัวนี้ ตอนนี้ก็รถแมคโครเฮากำลังทอยดินครับ ทอยดินมากองไว้ เพื่อว่าสิเอาดินเข้านี่เนาะ นี่ครับ เอาดินเข้าถมบริเวณนี้ ทอยดินเข้า มื้อนี้มาแต่เช้าแน่ครับ ก็บ่เช้าดอก ก็พูดถึงว่าก็ลงงานตามปกติครับ 8 โมงเช้า ลงงานตามปกติ บรรยากาศท้องฟ้าตอนนี้ก็คือมีพายุเข้าอยู่เนาะครับ อาจสิมีฝนตกก็ได้ มื้อวานนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อแล้วครับ มื้อวานนี่ก็เลย อยู่จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อยู่จังหวัดมหาสารคาม โอ้แม่นอีหยังกันเนาะ เลือดคือยังบาดมือสินะ เอา มาสร้างว่าแท้ อยู่ซื่อกับบาดมือนะ เบิ่งนะพี่น้อง ยืนอยู่ซื่อไหม บาดมือไหม โอ้ย จังซี่แล้ว คันคนสิเป็นหยังนี่มันบ่ยากเด้ล่ะ ยืนอยู่ซื่อก็เป็น <laughs> เอา เบิ่งต่อครับพี่น้อง เบิ่งต่อจักหน่อยหนึ่ง ถ้าพี่น้องมีงานขุดเด้อพี่น้องมีงานขุดมีงานนี่อย่างถ้าสนใจก็ติดต่อทางช่องอีสานบ้านสวนป่าได้ครับ หรือว่าสิเข้ามา อีหยังกะ เอาเบอร์โทรก็ได้ครับ 091-028-6090 ครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ 092-551-0210 นะครับ ถ้าสนใจงานการมีงานมีการให้รับใช้ครับ ยินดีให้บริการเด้อพี่น้อง ก็รู้สึกว่าผมสิเกะกะเพิ่นละ นะครับผมกำลังสิพากันมาอยู่ ผมว่ามายืนถ่ายทำมันนี่รู้สึกว่าสิเกะกะละ ตรงนี้ก็เกะกะเพิ่นอีกละ <laughs> โอ้ก็ยืน การ ขอบอยากได้ภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เอามาเบิ่งอีกที่หนึ่งครับมาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้เบิ่งมุมกว้างจักหน่อยครับมุมกว้าง โอ้ตะปูไหม ที่เป็นสั้นสังหลังสิเนาะเป็นละเอียดสอดนั่นน่ะ เบิ่งในพี่น้อง เบิ่งมาสั้นสังหลังไว้สิไหม แต่ถ้าผมเห็นยางแบบทะเลทลาอยู่ ผมเห็นยางแบบบ่ระมัดระวังอยู่งานก่อสร้าง เอาวันนี้เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้ เพิ่นแล้วเพิ่นกองไว้ครับเพิ่นกองไว้ กองไว้วันนี้ตักกล้วยเข้าไปนี่ แต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างที่แคบแน่ครับ พื้นที่ เดี๋ยวยางรอบครับยางรอบบริเวณเลยฮะ โอ้ แฉะจืด ให้แนวว่าดินเป็นดินทรายครับเนี่ย คันดินเหนียวนี่โอ้ยจมเลยเนี่ยครับ ให้แนวว่าเป็นดินทราย เส้นทางไอ้ใบพัดเนาะครับเนาะเส้นทางใบพัดแยกกับ อีหยังอะยูเทิร์นไอ้ ยูเทิร์นไทยวัสดุ จังหวัดมหาสารคามครับอยู่แถวใกล้ๆนะครับ ก็คือตอนนี้เฮาก็กำลังทำการทำงานอยู่ รถแมคโคร ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง รถส่วนมากก็รถใหญ่ แมคโครใหญ่ รถดำอิหยังก็บ่ค่อยได้ออกแล่นครับ ก็มีแต่แมคโครน้อยครับ แมคโครน้อยก็ไปใช้งานก่อสร้าง ใช้งานก่อสร้างไปขุดนั่นขุดนี่ครับ เล็กๆน้อยๆครับ เอาถ้อยดินเข้าบ้านเข้าซองแหน่ประมาณนี้ครับ เข้าตัวอาคารแหน่ บางทีก็เพิ่นก็มาจ้างไปหั้นไปนี่แหน่ครับ แมคโครน้อยมันเฮ็ดได้หลายอย่างครับ มีแมคโครใหญ่ก็จอดอยู่บ้านตัวหนึ่งครับ ตัวโคโมซู 60 ก็บ่ใหญ่ดอก รุ่นกลางๆนี่ครับ อันนั้นก็เฮ็ดหยังบ่ทันได้ครับ เพราะว่าไอ้อิหยังอะ มันช่วงหน้าฝนอยู่ครับ ช่วงหน้าฝนอยู่ พุ้นละ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพุ้นละ แมคโครตัวนั้นก็จั่งสิได้ออกครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งบริเวณรอบๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันครับ โอ้ เพิ่นน่าสิเป็นสระว่ายน้ำอะผมว่า แต่ว่าผมก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันเนาะนี่เนาะ แต่ว่าเบิ่งลักษณะตามรูปการณ์แล้วก็สิเป็นสระว่ายน้ำ แต่ว่าคันสระว่ายน้ำก็บ่แม่นนะ ผมว่ามันเป็นเลื่อมๆลงไปครับ เป็นแบบเลื่อมๆ เป็นแบบค่อยๆลงไปข้างล่าง นี่ครับ บริเวณโดยรอบประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นของไอ้คูโบต้าครับ คูโบต้า คูโบต้า ไอ้ 5 ตัน 5 ตันครึ่ง 5 ตันครึ่ง เอาโอเคเนาะครับเนาะ ก็สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคนติดตามรับชมรับฟังทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกรินปล่อยๆลงมาแล้วครับนี่ เบิ่งท้องฟ้านี่มืดคือเลยนี่ ช่วงนี้เพิ่นพายุกำลังเข้าครับ เอาโอเคครับ ส่ำนี้ก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ